สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวนบักถั่วดิน สวนบักถั่วดินเด้อจ้าเด้อมึงเนี่ยกำลังงามบักถั่วดิน อืมดูขึ้นตะปอตะแปะมึงดูพี่น้อง งามงามบักถั่วดินแหมมึงเนี่ย อืมมึงดู อืมมึงดูสวนบักถั่วดินเพิ่นปลูกงามอีหลีอันนี้ก็บักอือบักอืมนั่น พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย อ้าวข้าวโพดก็ปลูก ว่ามึงดู มันปลูกข้าวโพดพี่น้องมึงดู อืมข้าวโพดกำลังงามมึงดูพรวนดินให้ข้าวโพด พรวนดินกันเสียให้หมดอืม มึงดูเพิ่นปลูกไหม ปลูกดีให้ดีมึงเนี่ยข้าวโพดงามงามโอ้ยมีโอ่งพร้อม หดน้ำอืมเนี่ย มึงดู มีโอ่งพร้อมไว้ถ้าหดน้ำข้าวโพด อืมปลูกบักเขียบักเขีย ปลูกได้ทุกอย่างพี่น้องมึงดูอืม เนี่ย อ้าวมึงดูมึงข้าวโพดหน่อยอืม สิได้กินอยู่ดอกมันอยู่ไกลน้ำพี่น้องอืมมันปลูกพุ่นล่ะ อืมบักอือบักแตงอืม ว่ามันปลูก ตอนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะขอให้ขยันดู ปลูกงามก็ดอกพี่น้องเอ้ยข้าวโพดก็กำลังงามนี่ ข้าวโพดอืม หลุมละสองหลุมละหนึ่ง อันนี้ปลูกบักทั่วพี่น้องอ้าบักทั่วกำลังนั่นมึงเห็นห่าน พี่น้องมึงห่านบักทั่วดูอืม เพิ่นเห็ดเพิ่นปลูกบักทั่วอืมดู อืม ปลูกบักทั่ว อืม เฮ็ดห่านให้มันแล้วอืมมึงดู ดูข้าวโพดมึงดู ปลูกข้าวโพดพี่น้องอืมมึงดู อืม มึงดูบักทั่วดินเป็นภูมิงามงาม อืมดินปลูกไถดินใหม่ อืมปลูกบักทั่วดิน พุ่นล่ะมีถูกสิ่งถูกอย่างมีข่ามีตะไคร้ อืมพี่น้องอืม มึงดูมึงข่าเพิ่นดู อืมมึงดูอันนั้นก็บ้านคนพี่น้องอืม บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะอืมก็ได้เท่านี้ล่ะ อืมมึงดู อืม พุ่นล่ะมึงดู พุ่นล่ะข่าเพิ่นอืมข่าน้อย พอได้กินได้อยากพี่น้องเอ้ยขยันขยันก็ได้พอได้กินได้อยาก อืมมึงดู อืม บักถั่วดิน นี่ เออ งามของเพิ่นแต่ละข้าวเดียวเพิ่นมาปลูกข้าวเดียวก็สิได้กินได้อยากแล้ว บักถั่วดินเพิ่นกำลังขึ้น อืมพี่น้องดู สวนนี่บักถั่วดิน อืมเห็นบ่ เห็นบักถั่วดินบ่พี่น้องเอ้ย อืม สวนบักถั่วดิน ปลูกจังไดก็ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยว่าแต่ขยันปลูกอืมนั่นล่ะ พี่น้องมึงดู นี่ก็บักตูมพี่น้องต้นบักตูมด้วยเนี่ยมึงดู บักตูมไหมพี่น้องมึงดูเป็นหน่วย อืมหน่วยบักตูมเห็นเป็นหน่วยเห็นบ่พี่น้องเนี่ย อืมหน่วยบักตูมมึงดู บักตูมมาตูมอืมดกอยู่ ต้นนี้ดกดกต้นบักตูมต้นนี้ไหมพี่น้อง อืมนั่นล่ะ ได้กินได้อยากอยู่ได้บักตูมก็ได้มึงดู อืม อันหญ้าหญ้ากำลังหก มึงดูมันหญ้าก็ได้ อืมหญ้าเหี่ยวหมูพี่น้อง หญ้าเหี่ยวหมูคันเฮาบ่เอาหัวออกเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันก็เกิดคือเก่า อืมแถวแขกนี่มีแต่หญ้าเหี่ยวหอยหมูมึงดูไปแต่ปลูกอยู่เด้อบักถั่วดินเพิ่นเพิ่นดูถั่วดินไหมเกิดดีดีมึงดูพี่น้องอืมพี่น้องเห็นบ่เนี่ยเกิดดีอีหลีเด้ มึงดูอืมเนี่ย เกิดดับเกิดดี เกิดงามอืมมึงดู เวลากระจ้า ไปพี่น้องเอ้ยคุณมึงดูข้าวโพดก็มี สวนผสมพี่น้องเอ้ยสวน อืม ประสานผสมสาปลอดสารพิษบ้านเฮา แล้วน้อยก็ว่ากู้ อืม กู้กู้แล้วก็ เอาไปขัวไปต้มขายเอาไปถั่วไปต้มตัวพี่น้องอืม นั่นล่ะที่บ่ให้ว่างเปล่าปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง อืมนั่นล่ะ อันปลูกอยู่ปลูกกินเฮาก็ได้กินได้อยากเนาะพี่น้องเนาะ อืมพอได้กินได้อยาก นั่นล่ะ อืมพอได้กินได้อยากเอาแค่นี้นะจ้ะเด้อบ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณมากมายเด้อจ้ะเด้อให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ